สวัสดีครับมิงกะลาบาคาเมียขอความเป็นมงคลจงเกิดขึ้นแก่ท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์มิงกะลาบา
มิงกาลาบาชิน
ใช่สำหรับใช่ถูกต้องมิงกะลาบาชินสำหรับผู้หญิงมิงกะลาบาคา
คเมีย
ค่ะ
เมียสำหรับผู้ชายแปลว่าขอความเป็นมงคลจงเกิดขึ้นแก่คุณไก่
ครับ
คุณหมวยนะครับวันนี้จะสอนอีกคำหนึ่งก่อนที่จะพาไปทานร้านอาหารคำว่า yes โอเคเอาเนี่ยเขาออกเสียงโฮเด
โฮเด
โฮเด
เดี๋ยวผมผมผมชวนคุณหมวยคุณหมวยไปทานกันไหมโฮเดโฮเดนี่คือ yes
โอ
เพราะฉะนั้
้
อ๋อ
นไปร้านอาหารไปที่ไหนก็ถามถามอะไรไม่รู้เห็นเหมือนยกมาเสิร์ฟโฮเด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 แปล
โฮเด
โฮเด
ว่าใช่ละเอาละนะครับ
อ่า
อ๋อแต่คำมันดูแบบว่าคำดูใช่นะโฮเด
โฮเด คล้ายคล้ายคำ
คล้ายๆโอเค
คล้ายๆคำไทยคล้ายๆคำไทยจริงๆบางคำจะคล้ายๆผมมีวิธีจำคล้ายๆกัน
ครับ
อย่างวันนี้ช่วงนี้แฟนเพจผมแจกธนาคาร เอาแบบที่มีหินเหินอะไรด้วยนะครับแล้วเป็นท่อนๆเนี่ยถ้าเกิดถามเป็นภาษา Myanmar ว่าทาธนาคารไหมตนัดคาธนัดคานี่คือธนาคารตนัดคาเลงไหมล่ะละเลงไหมล่ะ
อ่า
เห็นไหมตนัดคาเลงไหมล่ะถ้าอยากได้ก็บอกว่า yes ก็คือ
โอเค
โฮเดโฮเด
โฮเด
โอโฮเด
ใช่ไหมฮะเนี่ยก็สนุกสนุกแบบนี้ภาษาเราค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ
ค่ะ
ครับ
ท่านที่สนใจ Facebook Fanpage ก็ไปที่เกษมสันต์ เอ ซี ภาษาอังกฤษนะครับผมก็จะพูดถึงเนื้อหาของรายการเราก่อนนะครับแล้วช่วงนี้ก็มีแจกของรางวัลพวกนี้ด้วยเป็นธนาคารของดีจาก Myanmar วันหลังจะเล่าให้ฟังดีมากๆผู้หญิงต้องชอบแน่เลย
ครับ
นะครับแต่ก่อนอื่นจะพาไปดูท่าเรือน้ำลึกของศรีนวิวก่อนครับที่บอกว่าเมืองนี้เนี่ยเราจะได้ยินมากขึ้นเรื่อยๆเพราะจะเป็นเมืองซึ่งมีความสำคัญทางเศรษฐกิจของกัมพูชาและวันนี้เราจะพาไปเที่ยวท่าเรือน้ำลึกที่นั่นกันครับเชิญครับ
AEC Plus กับเกษมสันต์วันนี้จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับท่าเรือน้ำลึกแห่งเดียวของประเทศกัมพูชา ท่าเรือสีหนุวิลค่ะ ท่าเรือสีหนุวิลหรือสีหนุวิล Autonomous Port เป็นท่าเรือน้ำลึกแห่งเดียวของราชอาณาจักรกัมพูชา ที่ตั้งอยู่ในจังหวัดสีหนุวิล จังหวัดติดทะเลทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศกัมพูชา ทำเลที่ตั้งของท่าเรือสีหนุวิลถือว่ามีที่ตั้งที่ได้เปรียบในการขนส่งสินค้าภายในภูมิภาคอาเซียน เพราะตั้งอยู่ตรงกลางระหว่างเมืองสำคัญสองเมือง คือกรุงเทพมหานครและโฮจิมินห์ของ Vietnam และตั้งอยู่ไม่ไกลจากพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมภาคตะวันออก หรือ Eastern Seaboard ของไทย ท่าเรือสีหนุวิลจึงสามารถรองรับสินค้าจากนิคมอุตสาหกรรมของไทย เพื่อกระจายและส่งต่อไปยังกัมพูชาและ Vietnam ได้อย่างรวดเร็ว และยังสามารถส่งสินค้าจากท่าเรือสีหนุวิลไปยังท่าเรือน้ำลึกอื่นๆ เช่นท่าเรือน้ำลึกใน Singapore Malaysia ฮ่องกง ไต้หวัน และ Philippines เพื่อกระจายต่อไปสู่ตลาดการค้าสำคัญที่อื่นๆของโลก ท่าเรือสีหนุวิลแห่งนี้มีระดับน้ำลึกที่ชายฝั่งอยู่ที่ แปดจุดห้า ถึง สิบสาม เมตร สามารถรองรับเรือบรรทุกสินค้าที่หนักถึง หนึ่งหมื่น ตัน และสามารถรองรับเรือเดินสมุทรได้พร้อมกัน สี่ ลำค่ะ สินค้านำเข้าหลักที่ส่งผ่านท่าเรือนี้ได้แก่ตู้ขนสินค้าต่างๆ ปูนซีเมนต์ น้ำมัน เหล็ก และข้าว ส่วนสินค้าหลักที่ส่งออกผ่านท่าเรือนี้ ได้แก่ตู้ขนส่งสินค้าต่างๆ ไม้แปรรูป และสินค้าเกษตร ท่าเรือสีหนุวิลเดิมเป็นท่าเรือที่ใช้สำหรับคมนาคมขนส่งภายในประเทศกัมพูชาเท่านั้น โดยเริ่มก่อสร้างระยะที่หนึ่งตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสอง และมีการก่อสร้างขยายเพิ่มเติมมาเป็นระยะ จนระยะที่ห้าก่อสร้างแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขณะนี้กำลังพัฒนาท่าเรือในระยะที่หก มีกำหนดแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รัฐบาลกัมพูชามีแผนปรับปรุงท่าเรือแห่งนี้ให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากขึ้น ทั้งอาคารให้บริการแบบ One Stop Service ระบบการให้บริการแบบ Single Window ลดขั้นตอนในการทำงานที่ล่าช้า เพื่อรองรับการขนส่งสินค้าที่จะมีมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการเปิดเขตเศรษฐกิจพิเศษรอบท่าเรือพื้นที่กว่า สี่ร้อย ไร่ โดยรัฐบาลกัมพูชาวางเป้าหมายให้ท่าเรือสีหนุวิลแห่งนี้เป็นท่าเรือน้ำลึกนานาชาติ เพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจของอาเซียนค่ะ
ครับนั่นก็เป็นท่าเรือน้ำลึกซึ่งนับวันจะทันสมัยแล้วมีคนไปใช้มากยิ่งขึ้น แล้วคุณไก่คุณหมวยครับเคยเห็นเรือครูซใหญ่ๆที่เวลาไปจอดที่นี่ได้
อ๋อ
เขาตั้งใจมาจอดที่นี่แล้วก็ไปเที่ยวเกาะที่ผมเคยพาไปเที่ยวศุกร์ที่แล้วจำได้ไหมครับ
จำได้ค่ะ
จำได้ครับทรงซานี่อยากไปมาก
นั่งเรือต่อไป ใช่นะครับเป็นเกาะคู่รักตรงนั้น
ครับ
นี้ช่วงนี้บรรยากาศเรายังอยู่กันที่ Myanmar นิดหนึ่งนะครับ Myanmar เนี่ยคนไม่ค่อยรู้จักส่วนใหญ่เอ๊ะเห็นใส่เสื้อแบบจีนๆสรงแบบแขกสตังค์ไม่ค่อยมีจะมีสตังค์มาใช้มาเที่ยวกลางคืนเหมือนพวกเราหรือเปล่าผมเรียนอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
Myanmar เนี่ยปิดประเทศมานานเพิ่งเปิดประเทศเมื่อสองห้าห้าสาม
ครับ
สตังค์มีเพราะตอนปิดประเทศเนี่ยมีสตังค์คุณไก่คุณหมวยเป็นคน Myanmar จะใช้ตังค์เยอะเดี๋ยวทหารก็มองเอาตังค์มาจากไหน
อ๋อก็เลยต้องเก็บ
ทำอะไร ก็เก็บบางคนมีเงินเต็มเต็มห้องในบ้าน
โอ
อ๋อ
เต็ม้เลยนะครับเพราะฉะนั้นกำลังซื้อมีมากกว่าสมมติถ้าวันนี้เราดูตัวเลขฝรั่งบอกคน Myanmar มีห้าสิบเอ็ดล้านคนรายได้ต่อหัวประมาณ สองหมื่นแปดพัน บาทโอ้โหน้อยมากคนไทยแสนเก้าก็ว่าน้อยอยู่แล้วนะ
ครับ
นี่ สองหมื่นเก้าพัน น้อยมีเงินจับจ่ายใช้สอยจริงๆเขามีเงินนอกระบบเยอะเพราะเก็บไว้นานแล้ว
อ
อ๋อ
ื ม
นั้นแต่ว่าคำเตือนก่อนเลยนะครับจะไปเที่ยว Myanmar ต้องใช้ธนบัตรใหม่ๆอย่างเดียวไม่มีรอยพับพับนิดเดียวไม่ได้เก่าไม่เอา
อ๋อเหรอครับ
ยิ่งเป็นดอลลาร์ยิ่งเงินบาทนี้ต้องใหม่อย่างเดียวห้ามพับเลยพับนี่จบเลยใช้ไม่ได้เลย
อืม
โอ
ทำไมอะคะ
้
เขาเป็นความเชื่อแบบนั้นแต่ว่าธนบัตรจาร์ดของเขาที่เก่าสนิทเลยนะครับเก่ามากแต่ว่ารับของเรานี่ต้องใหม่
นั่นน่ะสิ
ต้องรับใหม่
อย่างเดียว ใช่ใช่อันนี้ต้องระวังไว้หน่อยเวลาแลกสตางค์ไปไม่งั้นใช้ไม่ได้เลย
ใช่ เออคนงานที่บ้านอะ
ค่ะ
เก็บเงินเก่งมากเลยอะแต่ละเดือนไม่เคยเบิกเงินเลยแล้วเวลาเวลากลับทีเดียวอะเอากลับไปแล้วก็จะเหมือนที่อาจารย์บอกขอเป็นแบงค์ใหม่
อืม
เป็นแบงค์ใหม่
อืม
แบงค์ใหม่อย่างเดียวครับไม่งั้นเขากลับไปประเทศยากคน
ไปหมดใช่
Myanmar เจ้าของโรงงานหนึ่งผมรู้จักนะครับกลางวันแทนที่พักหนึ่งชั่วโมงคน Myanmar บอกขอพักครึ่งชั่วโมงอีกครึ่งชั่วโมงขอเรียนภาษาอังกฤษ
อืม
เพราะวันหนึ่งจะกลับไปบ้านไปทำงานที่บ้านนี่คือคน Myanmar
อ๋อ
อืม
อ่าละครับแต่คน Myanmar ก็ก็มีกินมีเที่ยวแบบบ้านเรามีถนนสายหนึ่งเรียกถนนสายสิบเก้านะครับอยู่ตรงไชน่าทาวน์ของ Myanmar ทุกประเทศมีไชน่าทาวน์หมดแต่
ค่ะ
ครับ
เล็กๆนี่เป็นบรรยากาศกลางคืนนะครับต้องถือว่าคนที่มาทำงานที่เนี่ยต้องมาเดินเล่นมาหาอะไรรับทานที่นี่ถือว่าเป็นถนนสายหลักเลยนะครับมีของมีผลไม้มีอะไรเนี่ยนะครับอย่างเดินมาเนี่ยระหว่างเดินก็จะเริ่มเห็นบรรยากาศมีผลไม้ต่างๆนานานะครับอันนี้เป็นมีร้านมากมายหลากหลายขนมพื้นเมืองก็มี
อ๋อ
เนี่ยครับผลไม้จะเห็นว่าผลไม้เขาค่อนข้างเนี่ยอย่างแตงโมเห็นไหมครับคุณหมวยเบิ่มเลยนะครับ
อืม แดงมาก
คือดินเขาค่อนข้างอุดมสมบูรณ์
อ๋อ
แล้วเราก็ไม่ไม่ไม่ค่อยได้รู้จักเขาเท่าไหร่เพราะเขาผลิตผลไม้เยอะผักเยอะส่งไปขายใครส่งไปขายจีน ส่งไปขายอินเดียเขาเป็นครัวเป็นเขาเป็นสวนครัวพวกนี้มาอันนี้ดูทุเรียนฝั่งซ้ายทุเรียนไทยฝั่งขวานี่เป็นทุเรียนของ
อืม
Myanmar นะครับเพราะฉะนั้นของไทยก็เป็นที่นิยมอยู่ทุเรียนหมอนทองลูกใหญ่ๆ
ค่ะ
โอ้ลูกลูกยักษ์
แบบนั้น
อืม
มาก
นะครับอ่าก็ก็ยังยังยังเป็นที่นิยมอยู่นะครับนี่เป็นบรรยากาศเราเดินไปเรื่อยจะเจอขนมนมเนยนะครับหลากหลายที่คล้ายๆบ้านเราอยู่พอสมควร
ค่ะ ค่ะ จะเจอซีฟู้ดไหมคะ
ซีฟู้ดมีแน่นอนคนเมียนมาชอบทานแน่นอนเพราะว่า
อ่า
ค่ะ
ทะเลเขาสะอาดสดแล้วก็ย่างกันกั้งทอดอะไรเนี่ยมีขายริมถนนอันนี้เป็นเป็นขนมอันแรก
อ๋อ
นี่ก็ไม่มีอะไรมากนอกจากเอาแป้ง ข้าวเจ้ามาสาดบนกระทะทอดให้กรอบใส่ถั่วลิสงลงไปออกเค็มๆมันๆไป Myanmar เนี่ยต้องเลิกกลัวเรื่องน้ำมัน Myanmar เนี่ยเป็นประเทศซึ่งถนอมอาหารด้วยน้ำมันมาแต่ไหนแต่ไร
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นทำอาหารถ้าใส่น้ำมันน้อยเนี่ยถือว่าเป็นคนใจแคบ
อืม ขี้เหนียว
สมมุติว่าผมชวนคุณไก่ไปคุณหมวยไปทานข้าวที่บ้านแล้วผมทำอาหารให้แห้งไม่มีน้ำมันเนี่ยเกษมสันต์คบไม่ได้ขี้เหนียวเพราะฉะนั้นขนมนี้
อ๋อเหรอครับ
อ๋อ
ต้องทอดมันที่ทอดมันๆนี่คน Myanmar ยิ่งชอบคนไทยไปก็แหยงๆนิดหน่อย
เออเรากลัว
นะครับอัน
อ๋อ
น้ำมันนะ
ชิ้นนี้ก็จะแบบว่ามีความความเค็มๆของแป้งเค็มๆของถั่วแล้วมันๆของของน้ำมันนิดหน่อยก็อร่อยดีฮะคนไทยเด็กๆคงชอบทานใช้ได้เลยทีเดียว
เหมือน
อืม
นะครับ
ขนมเบื้องเลยค่ะ
คล้ายๆขนมเบื้องแต่มันเค็มอย่างเดียวเพราะมันแป้งข้าวเจ้าอย่างเดียวครับแป้งแล้วก็แล้วก็ถั่วนะครับ
แป้งอย่างเดียวเลย อืม
ไปอีกอันหนึ่งอันนี้คุณหมวยต้องรู้จักแน่นอนนะครับ เขาเรียกบัวลอย Myanmar
อ๋อ
อ่า
นะครับชื่อเรียกว่ามงหลงเยป่งนะครับก็คือคล้ายๆบัวลอยบ้านเราแต่ข้างในเป็นไส้น้ำตาลมะพร้าว
อ๋
อ๋อ
นะฮะเป็นไส้น้ำตาลมะพร้าวก็ลวกๆลอยแล้วก็ตักขึ้นมาแล้วก็เอามะพร้าวขูดใส่ไว้นะครับกล่องเนี้ย
อ
กินกันสองคนสามคนสบายสิบบาท
อ
อื
สิบบาท
ม
ม
อร่อยอร่อยแต่ต้องทานร้อนๆคือความเหนียวของแป้งความหวานของไส้เนี่ยเราจะคุ้นเคยเหมือนขนมคล้ายๆใส่ไส้ขนมต้มบ้านเรา
อ่าใช่
นะครับทำสดๆอยู่สิบบาทนะครับ ไปอีกร้านหนึ่งเลยร้านนี้ นี่ จะมีร้านอาหาร Myanmar เนี่ยเนื่องจากจะมีชนเผ่าเยอะมีอาหารเยอะก็จะมีอาหารที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับนี่ผมพาไปดูร้านนี้นี่จะเป็นยำผักเห็นมันทอดนี่คือยำคือเอาผักตะกี้ลวก
เริ่มหนักละ
ค่ะ
ลวกเสร็จเอาน้ำออกแล้วก็ใส่เครื่องเข้าไป
โอ้โห
นะครับ อันนี้เรียกว่ามาลาหินเนี่ย
อาจารย์ฮะเช้าอย่างนี้
จะมีเต้าหู้ยี้นะฮะ
จี๊ดจ๊าดมาก
มีไข่นกกระทามีทุอันนี้จะรสออกเผ็ดๆแต่ไม่ค่อยเปรี้ยวนะครับคนไทยกินจะรู้สึกไม่เผ็ดหรอกแต่ว่ามันจะมีรสไปด้านเดียวถ้าเติมน้ำจิ้มด้วยอะไรด้วยเนี่ยจะใช้ได้ทีเดียวจานเริ่มตรงนั้นน่ะหกสิบบาท
อ
อืื
ม
ม
หกสิบบาทนะฮะก็ถือว่าใช้ได้ไปดูอีกอันหนึ่งอันนี้อร่อยอันนี้ผมชอบผัดหมี่นะครับผัดหมี่เรียกว่าจะสั่นจอเนี่ยเอาเส้นหมี่แล้วก็มีผัดผักเยอะๆนะครับส่วนนี้ที่เห็นนี่คือปอเปี๊ยะแล้วอันนี้เป็นร้านที่มีรวมๆนะครับปอ
อืม
อืม
เปี๊ยะความเก๋คืออย่างนี้ฮะเอาเหมือนกับไส้หมูอยู่ข้างในแล้ว
ค่ะ
ไส้แป้งปอเปี๊ยะแต่ไม่ได้ทอดเอาไปชุบแป้งกรอบๆก่อนทอด
อ๋อ
คล้ายๆคล้ายๆแป้งที่พวกเราคนไทยชอบทานกันเพราะฉะนั้นจะได้ฟีลลิ่งแปลกๆเอ๊ะเป็นปอเปี๊ยะที่ชุบแป้งทอด
อ๋อ
อ๋
อ่า
อ่าสามชิ้นนั่นหกสิบบาทก็ถือว่าราคาโอเค
อ
ค่ะ
ไม่แพงเท่าไหร่สำหรับขนมแบบนี้นะครับสำหรับอาหารแบบนี้ ไปนี่แต่ว่าร้านโปรดของผมจะพาไปร้านโปรดเลยถ้าคุณไก่คุณหวยไปถนนสายสิบเก้าต้องไม่พลาดร้านนี้นะครับจะมีถนนสายนี้ดังเรื่องปิ้งย่างเรื่องบาร์บีคิว
ครับ
อืม
นะครับร้านเนี่ยร้านที่ผมแนะนำคือร้านชื่อวินเลยร้านใหญ่ที่สุดในถนนสายนี้นะครับเดินเข้าไปจะอยู่ซ้ายมือเนี่ย
โอ้โห
ทุกอย่างก็จะเสียบไว้ไม้ไว้นะครับเราอยากได้อะไรเราก็ไปเลือก
กุ้ง
เลือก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 เลยนะครับอย่างที่ผมแนะนำเนี่ยต้องเป็น เจ็ดเชดาวเจ็ดเชดาวนี่คือขาไก่ ขาไก่เขาเลาะทั้งขา ขาหนึ่งเนี่ยไม้หนึ่งเนี่ยห้าสิบบาทขาหนึ่งยี่สิบ
อืม
อืม
ห้าบาทแพงมากตอนซื้อทุกคนก็ตกใจแล้วทุกคนก็ทำหน้าเย่ๆว่าทำกินทำไมขาไก่เมืองไทยมีเยอะแยะ
อ่
ครับ
แต่พอได้ทานเนี่ยโอ้โหรับรองเวลาย่างมาอร่อยๆเนี่ยนะครับแล้วก็ชอบกระเจี๊ยบเนี่ยครับไปเลือกเราอยากทานอะไรเราก็เลือกเลือกเสร็จแล้วก็ส่งไปครับแล้วก็ไปนั่งรอทานฝรั่งมังค่าจะมีเต็มมีหมดหมูวัวไก่แกะกุ้งเต้าหู้
า อืม
ครับ
ผัก นะครับ
เอออาจารย์ครับหิวมากครับตอนนี้
โมอาจารย์ทรมานพวกเราเนี่ย
<laughs> ตอนนี้ทีมงานทุกคนเนี่ยนะฮะหิวหมดนะฮะ
ผมผมแนะนำเลยถ้าไปเที่ยว Myanmar นะครับจะมีเย็นๆมื้อหนึ่งซึ่งไม่ควรรับทานอาหารเย็นไปที่นี่แล้วก็แวะไปเรื่อยๆแวะไปเรื่อยๆ
อ๋อ
นะครับระหว่างถนนเนี่ยเดี๋ยวเขาเดี๋ยวอยากจะดูตอนเนี่ยครับเราก็เลือกไปหลายคนพอปิ้งเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยมีน้ำจิ้มน้ำจิ้มคนไทยชอบแหละมี
อืม ซีฟู้ดเหรอ
เอ่อน้ำน้ำจิ้มจะแบบเค็มๆหน่อยแบบซีอิ๊วซีอิ๊วแต่มีรสชาตินิดหน่อยไม่ใช่เค็มทางเดียวมีเปรี้ยวๆเค็มๆเผ็ดนิดๆนะครับ
อืม ครับ
อืม
แล้วเราก็เลือกแต่งน้ำจิ้มเราได้นะครับแต่ที่น่า Amazing กว่านั้น จำร้านนี้ไว้ก่อนชื่อร้านวินนะฮะ
ค่ะ
ที่น่า Amazing กว่านั้นคือคน Myanmar ชอบกินพะโล้เครื่องใน
ครับ
นะครับเชื่อไหมครับว่าเครื่องในหมูเนี่ยมีราคามากกว่าเนื้อหมู
อืม
อ๋อ
หาทานยากกว่านะครับแล้วเนี่ยเป็นนั่งเป็นนั่งข้างทางเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมจะสังเกตไม้มีสองแบบแบบที่หักกับแบบไม่หักเห็นไหม
อ๋อ ค่ะ
แบบที่หักเนี่ยหกบาท
เออ
ไม่หักสามบาท
อ๋อเหรอ
นั่งทานเหมือนเหมือนบุฟเฟ่เรานั่งเราก็เลือกนั่งของเรานะอยากทานอะไรเนี่ยอย่างผมอยากอยากทานนี่ผมหยิบขึ้นมาแล้วก็เห็นหม้อตรงกลางที่มีไอน้อยๆเนี่ยไหมครับนั่นก็คือน้ำพะโล้
ค่ะ ค่ะ
เราก็จิ้มลงไปน้ำพะโล้ นะครับจิ้มเสร็จแล้วก็จะมีน้ำจิ้มมีถ้วยอยู่ข้างๆเราคนไทยจะทำใจยากนิดนึงเพราะต้องไปแชร์น้ำจิ้มคนอื่นแต่
เออ
อืม
ก็สะอาดเพราะกัดคำเดียว
ครับ
กัดคำเดียวนะครับต้องถือว่าแพงเมื่อเทียบกับรายได้เขา
อืม
ไม้ละหกบาทไม้ละสามบาทคน Myanmar เงินเดือนถ้าดูเงินเดือนนะ สองพัน บาท
นั่นสิฮะ
แต่ที่ผมบอกว่าอย่าไปดูเงินเดือนเพราะว่าผมเจอคุณยายท่านหนึ่งเอาหลานมาสองคนทานกันเป็นกำเลยแล้วเวลาทานนี่ห้ามทิ้งไม้นะอ่าผมไปกับทีมช่องสามทานเสร็จทิ้งไม้ลำบากคนขายต้องไปก้มนับตามพื้น
เออ
โอ้
วิธีทานคือเรานั่งทานไปแล้วก็กำไม้ไว้ทานจะกี่ไม้ก็แล้วแต่ถึงเวลาจะจะเช็คบิลจะจ่ายสตางค์ก็ให้ครับไม้ที่หักหกบาทไม้ไม้หักเหลือสาม
สาม
สาม
บาท
บาท
บาทอ
อ่าเนี่ยื
ม
อาจารย์ทานไปกี่ไม้คะ
ก็เนี่ยฮะทานกันอย่างนี้นี่โต๊ะข้างๆเขาทานกันถือว่าถือว่า
โอ้โห
เป็นความสนุกเพราะฉะนั้นไปถนนสายสิบเก้าเนี่ยไปเดินกินเล่นจะมีอะไรเนี่ยฮะคุณยายคุณหลานคู่นี้ทานกันเยอะเลยมีความสุขมากเพราะฉะนั้นเอ๊ะถ้าเงินเดือน สองพัน บาท
อยู่ได้หรือ
มีลูกสองคนอยู่ไม่ได้
อืม
แปลว่าอะไรแปลว่าเขามีกำลังซื้อมากกว่าที่เราคิดเยอะ
นั่นสิครับ
ค่ะ
นะครับอันนั้นก็เป็นเป็นการที่ไปทานถนนเส้นนี้แนะนำเลยครับว่าไปอ้าวเรามีเวลาเหลือเราไปไหว้พระกันหน่อยดีไหม
ดี
ดี
เป็น
ค่ะ
ครับ
วันมงคลนะครับไปไหว้พระกันหน่อยจะพาไปไหว้พระนะครับ จะพาไปที่ชเวหมอดอนะครับพระธาตุมุเตา
โอ้โห
อืม
นะครับคน Myanmar เนี่ยนะครับ การไหว้พระคนไทยมีปีเกิดใช่ไหมชวดฉลูขานเถาะปีโน้นปีนี้คนเมียนมาไม่มีตรงนี้
ใช่ครับ อืม
อืม
แต่คน Myanmar มีนักษัตรตามวันเกิด
อืม
อืม
อ่าเช่นถ้าเกิดวันจันทร์เนี่ยนักษัตรประจำวันเกิดคือเสือ คุณคุณไก่คุณหมวยเกิดวันอะไรกัน
ผมเกิด
พฤหัส
อ่าผมเกิดวันศุกร์
พฤหัสเป็นหนูหางยาววันศุกร์เป็นหนูตะเภาที่หนูไม่มีหางเนี่ยครับเนี่ยเขาจะมีนักษัตรวันเกิดอย่างนี้เพราะฉะนั้นรอบๆเจดีย์ทุกเจดีย์ใน
อ๋อ
Myanmar เนี่ยนะครับก็จะไปเราจะไปส่งน้ำพระตามตามนักษัตรจะมีพระมีเทพแล้วก็มีนักษัตรประจำวันเกิดจะเพราะฉะนั้นจะมีอยู่เจ็ดจุดรอบเจดีย์เพราะฉะนั้นเราเอาอายุเข้าไปอายุเท่าไหร่ก็บวกหนึ่ง
อืม
บวกหนึ่งแล้วก็หารสาม นะฮะสมมติอายุสักอ่าสามสิบสองบวกหนึ่งเป็นสามสิบสามหารสามก็เป็นสิบเอ็ดก็ส่งน้ำพระก่อนพระอยู่ตรงกลางเดี๋ยวจะเห็นพระอยู่ตรงกลาง ส่งพระสิบเอ็ดขัน
ครับ
แล้วก็มีเทพประจำวันเกิดอยู่ข้างหลังพระ สิบเอ็ดขันแล้วก็มาส่งนักษัตรประจำวันเกิด อีกสิบเอ็ด
อ๋อ
อืม
นะครับผมขอไล่ไปหน่อยว่ามีอะไรบ้างนะครับท่านที่ไปไหว้พระ Myanmar จะได้รู้นะครับถ้าวันจันทร์นี่คือเสือวันอังคารคือสิงห์ วันพุธกลางคืนนี่คือช้างมีงานะครับวัน พุธกลางวันคือพุธกลางคืนช้างไม่มีงาพุธกลางคืน ไม่มีงากลางวันมีงาพฤหัสหนูหางยาววันศุกร์บอกไปแล้วหนูตะเภาวันเสาร์คือนาควันอาทิตย์คือครุฑ
อืม
นะครับไปก็ช่วงนี้สงกรานต์คน Myanmar จะไปวัดถอดรองเท้าไปเที่ยว Myanmar ก็ต้องเอาผ้าเย็นไปเยอะๆหน่อย
ใช่เช็ดเท้า
เพราะต้องเดินเท้าเปล่าเข้าเช็ดเท้าเสร็จนะครับแล้วก็อย่าลืมสรงน้ำพระอย่างนี้นะครับก็จะได้เป็นสิริมงคลกันในวันสงกรานต์อย่างนี้ครับ
ครับพี่หมวยคือหนูหางยาว
อันนี้เป็นวันศุกร์สบาย
อันนี้หนูตะเภ
หนู
ๆหนูตะเภา
า
ตะเภา
นะครับก็ลดสามเอาสามหารแล้วลดแล้วก็นิดเดียวตะกี้ไปร้านอาหารนี่อย่าตกใจนะครับคนในร้านอาหารเวลาเรียกพนักงานเราเสิร์ฟน้องๆพี่ๆใช่ไหม คน Myanmar นี่ถ้าเป็นผู้หญิงเวลาเรียกนักคนเสิร์ฟผู้หญิงก็น้องๆอะไรประมาณนี้แต่ถ้าผู้ชายเรียกแบบนี้นะครับดูปากผมนะครับ
เรียกอย่างนี้เลยเหรออาจารย์
เรียกอย่างนี้เลยถ้าทำปากแบบนี้ปั๊บนี่พนักงานเสิร์ฟผู้ชายหันทั้งร้านเลยผมผมบอกเพื่อน Myanmar บอกถ้ามาเมืองไทยทำแบบนี้รับรองไม่ได้กลับ Myanmar แน่นอน
อย่าทำเด็ดขาด
ห้ามเด็ดขาดนะครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดน่ารักน่ารักในการไปเที่ยว Myanmar นะครับคุณผู้ชมครับเวลาหมดแล้วครับพบกันใหม่วันจันทร์หน้าสวัสดีครับ
เออ
อืม
เฮ้ยอาจารย์จากไปแต่ทิ้งความหิวให้เราสองคนนะครับ
โอ้ ใช่